เดี๋ยวพาไปที่จังหวัดตรังกันหน่อยพาไปแนะนำพืชเศรษฐกิจที่เขาบอกว่าปลูกง่าย
ครับ
ดูแลก็ง่าย แต่ว่าตอนที่อ่านชื่ออาจจะงงนิดนึงตกลงว่าเป็นอะไรกันแน่
อา
เพราะว่ามันชื่อว่าอ้อยไข่ปลาเคยเห็นกันไหมคะ
เออๆ
ตกลงเป็นอ้อยหรือไข่ปลา
ก็นั่นน่ะสิ
เอาไปดูกันค่ะ ถ้าดูแล้วจะอ๋อเลยว่ามันเป็นอ้อยที่เหมือนไข่ปลาจริง ๆนะคะ
จริงเหรอ
อ่ะมาดูกันนะคุณผู้ชมอ้อยไข่ปลาหรือว่าอ้อยดอกไม้
ไหนดูซิ
ลักษณะภายนอกมันเหมือนต้นอ้อยทั่วไปพี่เจตเคยเห็นไหมยังไม่เคยใช่ไหม
อาๆๆๆ
ว่ามันเหมือนไข่ปลายังไงเดี๋ยวค่อยๆดูไปทีละอย่างเขาบอกข้อปล้องเนี่ยมันจะคล้ายอ้อยนั่นแหละแต่ว่ามันจะเล็กกว่าสูงพอๆกับต้นข้าวโพดเท่านั้นเอง
อืมๆ
แต่ความพิเศษของอ้อยไข่ปลาก็คือปกติถ้าพูดถึงอ้อยเราก็จะเอาตรงลำต้นของมันมาคั้นเป็นน้ำอ้อยอะไรแบบนี้ใช่ไหมหรือเอาไปทำเป็นน้ำตาลแต่ว่าตรงนี้เขาปลูกเพื่อกินดอกของมัน
อือๆๆๆ อ๋อกินดอกเหรอ
เคยเห็นดอกอ้อยไหมคะ
เออไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ
นี่ไม่เคยเห็นเหมือนกันเพิ่งจะมารู้จากข่าวนี้นี่แหละ
เคยเห็นแต่อ้อยที่เขาปลูกแบบปลูกเอาไว้ไปทำน้ำอ้อย่ไปทำหีบอ้อยทำน้ำตาลหรือว่าอ้อยที่แบบว่าเอาไว้เลี้ยงสัตว์อะไรแบบเนี้ย
ใช น่ะ พี่เจตดูเดี๋ยวเขากำลังจะให้แกะให้ดูว่าดอกอ้อยมันเป็นแบบเนี้ย
อ๋อ
เขาถึงเรียกมันว่าอ้อยไข่ปลาเพราะว่าพอ บิออกมามันจะเหมือนแบบไข่ปลาที่อยู่ในท้องอ่ะที่มันแน่นๆอยู่ในท้องแล้วก็จะแบบเนี่ยมีความหวานๆเอาไปืทำเป็นเมนูอาหารต่างๆได้
อาๆอัน อ ม อันนี้พี่ว่าไม่ใช่ไข่ปลาเนี่ยมันไข่ไก่นะเนี่ย
เพราะว่าลูกใหญ่
ใหญ่เหมือนกันนะ
ไม่แต่ว่าไข่ปลามันจะเหมือนเป็นเม็ดๆแล้วอัดอยู่เต็มท้องไงพี่เจตมันจะคล้ายกันตรงนั้นนะคะ
<laughs> อาๆๆๆ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ก็จะอยู่ส่วนบนสุดของลำต้นคล้ายๆกับฝักข้าวโพด
เออๆ เออกำลังจะบอกเลยคล้ายๆกับแบบฝักข้าวโพดอ่อนใช่ไหมแบบนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่นะคะก็จะเป็นืสีเหลืองเม็ดเล็กๆเหมือนกับไข่ปลาแล้วมีกลิ่นหอมอ่อนๆรสชาติก็หวานกรอบเหมือนกับหน่อไม้ฝรั่ง
อ ม
มันมีความแบบเหมือนหลายอย่างมา
อืม
merge กันเนอะต้องจินตนาการนิดนึงคุณผู้ชมว่าถ้ากินไปรสชาติจะเป็นยังไงนะคะเกษตรกรผู้ปลูกค่ะนางสาวอัชราเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าแรกเลยนะของตำบลปากแจ่มอำเภอห้วยยอดที่จังหวัดตรังที่มีการนำเอาพันธุ์อ้อยไข่ปลาเนี่ยมาจากนู่นนราธิวาสค่ะ
อืม อ๋อ
เอามาทดลองปลูกจากปลูกข้างบ้านแล้วก็ใช้เวลาประมาณสัก6เดือนแล้วก็มาเก็บฝักขายไอ้ฝักอย่างเงี้ยเนี่ยเขาขายกิโลกรัมละ200
ครับ อืม
บาทนะคะ
โอ้
ก็ไม่ธรรมดาเก็บไปเก็บมาก็รายได้เสริมนะอาจจะไม่ใช่รายได้หลักแต่ว่าก็ได้ 3,000 5,000 ต่อเดือนอยู่นะคะแล้วเขาบอกว่าสิ่งที่มันสำคัญก็คือความต้องการมันแนวโน้มสูงขึ้นเหมือนปลูกเท่าไหร่ก็ขายไม่พอเพราะว่าคนรักสุขภาพเขาก็อยากจะมาลองกินดูนะคะเพราะว่ามันมีทั้งแคลเซียม
อื ม ครับ อืม
วิตามินซีเส้นใยเกลือแร่สารต้านอนุมูลอิสระและที่สำคัญคือแคลอรี่มันต่ำ
อ๋อเหรอ
ใครที่ดูแลรูปร่างอะไรแบบนี้เขาก็จะสนใจนะคะ
กินลดความอ้วนอะไรเงี้ยเหรอโอ้
ใช่แล้วก็แก้มีประโยชน์ด้วยแก้โรคต่างๆอย่างเช่นระบบทางเดินหายใจช่วยขับปัสสาวะนะคะ
ครับ
แล้วเอาไปทำเมนูอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
ครับ
ฝักสดนี้ก็ ถ้าเอาไปแกงส้มก็เหมือนไข่ปลาค่ะ ผัด ต้มกินน้ำพริกอะไรอย่างนั้นค่ะลูกค้าก็เขาก็พอใจค่ะลองให้เขาไปชิมแล้วก็เขาก็ติดใจเขาก็สั่งมาค่ะ
แนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะ ได้เยอะเรื่อยๆค่ะ
นี่ไงเห็นไหมเมนูแรกที่คิดขึ้นืมาในหัวคือเอาไปแกงส้มแล้วก็ใส่เหมือนแบบแกงส้มไข่ปลาอะไรอย่างเงี้ยเอาไปต้มเอาไปผัดแกงทอดย่างทำได้หมดเลยนะคะแล้ววิธีปลูกก็ไม่ได้ยุ่งยากด้วยคุณผู้ชมใช้ทลายปาล์มเหลือทิ้งวางรองก้นหลุมใส่ดินปลูกกับปุ๋ยหมักทิ้งเอาไว้
อ ม เออได้ อ๋อ ครับ
5-6 เดือนเท่านั้นแหละก็ตัดขายได้เลยดอกก็ขายได้ต้นก็ขายได้แล้วทนแรงด้วยนะคะใช้น้ำน้อยปลูกได้ทุกที่เลยค่ะ
อืม ครับก็ถือว่าอย่างที่เนี่ยที่ตรังใช่ป่ะก็เป็นที่แรกๆที่เริ่มจะปลูกกันก็ทำให้คนเนี่ยรู้จักอ้อยไข่ปลามากขึ้นสรุปแล้วเขาไม่ได้ปลูกเพื่อกินต้นเนาะ
ใช่ ใช่
เขากินดอก
ก็คือมันต้นมันก็ไปขายได้ไงดอกก็ไปขายได้
อ๋อกินดอกของมันนะเออแปลกดีเหมือนกันนะ
ใช่
เออนะ
ต้องลองดูหรือใครเคยกินลองพิมพ์ข้อความมาอวดกันหน่อยนะว่ารสชาติเหมือนที่เราบอกไปหรือเปล่า
เออนะ
นะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ